นี่ครับในซอย มาแล้วครับ เดี๋ยวครับถอยตั้งหลักก่อนครับ ไม่รู้จะเทครับ อ๋อดำตรงนี้เลยครับ เอา แต่ลั่นครับแต่ลั่น ดินเหนียวหน่อยครับ โอ้ เกือบติดกิ่งไม้ครับ <laughs> เดี๋ยวดูงานไถต่อครับไถดัน งานถมที่ครับนี่ให้ได้ระดับถนนครับ ถมไถครับวันนี้ถมไถ ไงฝากกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับ นี่ครับดู งานดันครับ โอ้ ขอเปลี่ยนที่อยู่ครับ มุมนี้มุมชัด มาด้านนี้มุมกว้างๆนะครับ คันใหญ่ๆครับรถไถคาร์ดดี สองสี่ศูนย์คาร์ลอส อ่านถูกไหมนะครับ แต่ชอบผานหน้าครับ ผานหน้าโยกซ้ายขวาได้ครับ ระบบไฮดรอลิก สวัสดีครับกาย ธนคร สวัสดีครับฝาก ถูกใจด้วยนะครับ ครับสำหรับการติดตาม ผมหลบก่อน สวัสดีครับกิตินันอินขาวสวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานไถครับ งานไถดันครับ คันใหญ่ๆเลยครับนี่ หาที่อยู่ไม่มีครับตอนนี้ โอ้ นี่ได้ยืนแอบอยู่บนโอ่ง ที่แคบครับนี่ไถมุมแคบครับทางนู้นก็ติด ต้นมะม่วงทางนี้ก็ติดน้องส้วมครับที่ผมยืนอยู่ผมยืนบนโอ่งครับตอนนี้ ผมไปครึ่งบ้านนะครับ ดินได้จากงานน่าจะงานลอกโคลงครับ ไม่รู้ได้รถเท่าไหร่ครับน่าจะได้ ไม่แพงครับ เออไม่กลัวรถไถเลยเนาะนั่นน่ะ <laughs> ดันดันครับนี่ช่วยดันช่องผมด้วยครับ โอ้พามาดูดันดินช่วยดันหน่อยครับช่วงนี้ โอ้ ต้นอะไรครับนะมะม่วง กำลังออกหน่วยเลยมะม่วง เราดูการสับเกียร์ โอ้ลบน้อย คุณหมา สองตัว สังเกตการดีอะ สักครู่ครับคุณว่าไปเทดินประมาณ ไปรถ สะขุดประมาณห้ากิโลครับวิ่งมาทางนี้สองคันครับ โอ้ไม่คันแล้วครับนุ่นเดี๋ยวได้ดูงานเทอีกรอบหนึ่งครับ มาแล้วครับถอยมาแล้วครับฝั่งนู้นครับ รอดูจะเทตรงไหนครับ เอาครับรถไถกับรถดำ โอ้ เอาถอยใส่กันครับ รถไถก็จะถอยรถดำก็จะ มาครับ เดี๋ยวให้รถไถถอยออกก่อนนะ <laughs> เมื่อวานว่าจะเข้ามามัวแต่ถ่ายทางนู่นเสียดายไม่ได้มา ขอบคุณครับโอ้มาแล้วมาแล้วครับเดี๋ยวหลบรถ ก่อนครับ โอ้ดูลื่นๆเลยครับนี่ ครับสวัสดีครับ พี่เจมส์รถไถซิ่ง ดวงใจสุดยอดครับครับขอบคุณครับ ไงฝากกดไลค์หน่อยครับ ฝาก นี่ครับโอ้ดินเลื่อนๆเลยครับดูสังเกตรอยล้อครับ ไปแล้วครับหนึ่งคัน ไปดูงานไถต่อครับ <laughs> นี่ คนโบกรถบอกไปเลยลูกพี่ เอฟ ซี จากชัยภูมิขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิปมาให้ ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็รถไถน่าจะพักครับ ก็จะถมจนเต็มครับประมาณห้าสิบ ห้าสิบรถนะครับ วันนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปดูเดี๋ยวอีกสักครู่ไปดูที่บ่อ นะครับถมถึงฝั่งนู้นนะครับ ตามมาตลอดครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็ช่วง พักรถก็ นี่ครับ <laughs> มาดูบัก มะม่วงกันครับนี่ รอรถมาครับ นี่ครับต้นน้อยๆแต่ผลดีมากเลย เขตนี้ครับ เขตนี้จะทำการเกษตร ได้ผลผลิตดีครับ เขตบ้านหนองไม้งามก็ ดอกดาวเรืองนะครับดังๆสวนดาวเรือง รอก่อนครับ น่าจะ อีก สักพัก เดี๋ยวดูบริเวณ ถมที่ นี่ครับ ที่ถมน่าจะบริเวณนี้เต็มหมดเลยครับ ถมไถถมไถครับ ตอนนี้จอดก่อนครับไม่มีดิน เทครับ โอ้นี่เราค้นพบรถวิบากที่จะถ่าย คลิปแล้วครับ นี่ครับสุดยอดครับ มีรถเข้าป่าครับ น่าจะติดอยู่นะครับนี่ แหมสายนี่ซิ่งจริงๆ วิ่งไปประมาณห้ากิโลแล้วครับไปเอาดิน เมื่อสักครู่ก็ถือว่าวิ่งติดๆกันอยู่ครับ วิ่งติดๆกัน นี่ก็ถม หน้าบริเวณ วัดหนองไม้งามครับ นี่ครับซอยเข้าไป ถม ตอนนี้รถยังไม่มาก็ พูดไม่ค่อยเก่งด้วยครับ เดี๋ยวรอรถ มาอีกสักครู่ก็ จะพาไปดูบ่อครับ นี่ครับงานนี้เมื่อวานเมื่อวานก็ไปถ่ายอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ลงเมื่อวานถ่ายแถวโค้ง งานถมที่ดันดินเหมือนกันครับ ครับไงฝากกดติดตาม Subscribe กด กระดิ่งให้ด้วยครับเดี๋ยว ไปหาคลิปใหม่มาให้รับชมกันครับสวัสดีครับ
เฮ้ยบ่อยากถึงว่าเจ้าเลย